น้องหมากลิ่นปากแรงมากเลียทีนี้แบบเหม็นติดมือเลยนะคะที่บ้านใครมีปัญหาแบบนี้บ้างคะคือเรื่องกลิ่นปากของน้องหมาเนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะสาเหตุเกิดได้จากหลักๆ2สาเหตุนะคะ1อาจเกิดจากปัญหาเฉพาะที่นะคะก็คือตรงที่ฟันของน้องๆนั่นเองอาจจะมีแบบฟันผุคราบหินปูนนะคะเกิดจากการที่น้องๆเขาเนี่ยไม่ได้รับการแปรงฟันหรือว่าขูดหินปูนบ่อยนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้นะคะหรืออันที่2ก็คือการที่เขาเนี่ยกินอาหารดิบหรือว่าเป็นพวกอาหารบาฟนะคะเพราะว่าอาหารพวกนี้เนี่ยจะทำให้ไม่ได้เกิดการเสียดสีของฟันเนาะไม่เหมือนอาหารเม็ดที่เขามีการแบบขัดฟันทางกายภาพอยู่นะคะก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้ค่ะดังนั้นก็ควรจะทำความสะอาดฟันให้ดีนะคะหรือว่าจะเป็นแปรงฟันขูดหินปูนนะว่าขนมขัดฟันนะคะที่มีพวกนวัตกรรมเอนไซม์นะคะที่ช่วยในการทำความสะอาดช่องปากนะคะกับอันที่2นะคะอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาที่เฉพาะที่นะคะอาจจะเป็นปัญหาที่ระบบโดยรวมของร่างกายนะคะเช่นอาจจะมีแผลที่กระเพาะอาหารแผลที่หลอดอาหารไหมหรือว่าเป็นที่ไตเขามีปัญหาหรือเปล่าขับของเสียไม่ได้ก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากเกิดขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นถ้าน้องหมากลิ่นปากแรงมากๆผิดปกติเนี่ยเราก็ควรเอ๊ะละแล้วก็ควรจะพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่ถูกต้องนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีใครที่น้องหมากลิ่นปากแรงมากแล้วทำยังไงบ้างลองแชร์ความคิดเห็นกันดูนะคะ